แฟนๆ K-ป๊อป เตรียมหวีดกันไปได้เลยค่ะสำหรับพาเหรดศิลปินสุดฮอตทั้งฝ่ายชายและก็ฝ่ายหญิงจากแดนกิมจินะคะที่จะตบเท้าระเบิดฟอร์มกันที่งาน M.A.Y. JAM Festival in Bangkok ซึ่งจะกำหนดจัดกันที่ไบเทคบางนาฮหนึ่งศูนย์สอง แล้วก็ฮหนึ่งศูนย์สี่นะคะในวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งทัพศิลปินเข้าร่วมงานนี้ค่ะนำโดยแบคฮยอน main vocal แห่งบอยแบนด์วง EXO ค่ะที่เพิ่งปลดประจำการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะรวมไปถึงยูคยอมค่ะศิลปินฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี ศิลปินจากค่าย เอ โอ เอ็ม จี ค่ะหรือเป็นน้องเล็กของวง ก็อต เซเว่น นั่นเอง นอกจากนี้ค่ะยังมีคู่หูดูโอนะคะฮิปฮอปรุ่นใหญ่อย่างวง DYNAMICDUO แล้วก็ บี โอ Rapper ที่โด่งดังจากรายการ Show Me the Money Season สิบ นะคะรวมทั้งยังมีความสดใสจาก Girl Group วง ICHILLIN’ ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจัดโดย Kira Entertainment บริษัทลูกในเครือของ Avalon Live ค่ะผู้จัดอีเวนต์บันเทิงผู้คร่ำหวอดในวงการถ้าแฟนๆเนี่ยนะคะไม่อยากพลาดพาเหรดศิลปินฮอตเซตนี้ค่ะกับการโชว์จัดเต็มในไทยก็สามารถจับจองบัตรกันได้แล้วนะคะทาง Thai Ticket Major แล้วก็อัปเดตข่าวนะคะข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมของงานนี้ค่ะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คีรา อี เอ็น ที ดอท คอม ผู้จัดงานค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ